ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ น้องนุ่มน้องมินินะครับ วันนี้คุณแม่ก็มาถ่ายผมอีกแล้วสโทโทโท โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะมาเล่นเกมมังกร อี พี สองนั่นเอง โอเค วันนี้มีของเพิ่มมาใหม่ด้วยดูดูดูนี่ เออ ร่องหนู ร่องอะไรสักอย่างนี่แหละ นะคะ แล้วเราก็มีลูกต่อค่ะ โอเค โอเค วันนี้ก็ จะ พาไป ฆ่า เออเราต้องไปฆ่า ไอเอ่อคาเคนนะ คาเคน แต่เราไม่ไม่ได้มาตอนนี้นั่นเอง มีอินซีด้วย เราต้องฆ่าเจ้านี่อีกครั้งหนึ่ง ต้องเป็นอีกครั้งหนึ่ง บอกแล้วให้เป็นอีกครั้งหนึ่ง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  แล้วมันก็คุ้มมากด้วยเพราะมันดับมาทั้งสามอันแน่ เรามาดูเนื้อกันเถอะเนื้อเราก็เกือบจะสิบเอ็ด สิบ อันนี้สิบสามนะเนื้อเรามีสิบสามแล้วอ๋อ ไม่มีแค่เก้าอันเองเว้ย นี่สิบเอ็ด แล้วก็เรามีโต๊ะด้วยมีเจ้าเนี่ย เป็นโต๊ะแบบเนี้ยชอบเหมือนกัน เราจะลองทุบมันดู แผะ เราได้โต๊ะมาเลย ให้น้องมินินั่งได้ไหมเนี่ย โอ้ยทะลุโต๊ะ แม่ ก็ เราจะนอนกัน รู้สึกว่ามันไม่เจอคาเคนเราก็เลยไม่ต้องหามันละ แต่วันเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปซื้อสกุชี่เช่นเดียวกันก็มืดเร็วด้วย โอเค โอ้ใช่ อืม น้องมินิโอ้ย มินิลูกนอนได้แล้วนะลูกครับพ่อ นี่นี่ไปไปเที่ยวกันลูก อ๋อ นี่ฉัน ทำอะไรลงไป เฮ้ยฉันต้องเอา ไฟไปแล้วล่ะ เอาไฟ เช้าแล้วเหรอ ไป สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นตอนมืดกัน เราจะ ลงมาดูกัน นอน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  มาแล้วโอ้โหเข้ามาในบ้านฉันเนี่ย คุณพวกคุณไม่นอนกันเลยเหรอคะ ดิฉันเออผมไม่นอนค่ะครับ ใครกลัวแกฮะ จะฆ่าแกให้ดูเลย ลูกเตรียมพร้อมจัดการ แงะอีกอะ ลูกแม่ไม่มีดาบ เราก็ช่างมัน เราจะไปฆ่าวัว อืออือ อืออือจัดการเลยลูกจัดการ จัดการลูกจัดการ จัดการจัดการจัดการไม่จัดการทำตัวทำไม มานี่มา น็อกละ เอาลูกให้ อันนี้อีกให้โอเคลูก เราใช้นี่ตีนี่ลดเลย โอเค เราไม่ไปละโอเคค่ะถ้าต้องขอโทษด้วยนะคะใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด subscribe นะคะบายบาย จิบิจิบิ บาย